สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Material Girls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคยนะคะ แล้วก็คลิปนี้คือเค้กตื่นเต้นมากนะคะเค้กอยากจะแชร์ความประทับใจแล้วก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ คือถ้าใครติดตามมาตลอดเนี่ยก็จะทราบว่าช่องของเรามีคนติดตามนะคะ ถึงประมาณ 100,000 คนเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ทาง YouTube เขาก็เลยเหมือนกับมี reward หรือว่ามีของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะ ส่งมาให้เดี๋ยวเราไป unbox กันดีกว่านะคะ จะได้เห็นว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ เย้เราได้โล่ตัวนี้มานะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเขียนว่า presented to Material Girl Tarot นะคะ for passing 100,000 subscriber นะคะ ดีใจมากๆนะคะ ก็คือ พูดไงดีล่ะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ บุคคลเบื้องหน้านะคะ ก็คือทุกๆคนนะคะ สมาชิกไฮโซนะคะ หรือว่าเพื่อนๆที่คอยติดตามนะคะ ดูวิดีโอนะคะ มาตั้งแต่คลิปแรกเลย ตั้งแต่แบบมีแค่ 1,000 วิวนะคะ มีแค่แบบ 10,000 วิวอะไรเงี้ย จนถึงปัจจุบันนี้คือเค้กขอบคุณมากๆนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นกำลังใจจากทางหลังบ้านนะคะ ก็คือพ่อกับแม่นะคะ เพราะไม่ว่าเค้กจะตัดสินใจทำอะไรเนี่ย เขาก็ไม่เคยห้าม แล้วก็เหมือนกับ สนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจเราตลอด ไม่ว่ามันจะง่ายมันจะยากแค่ไหนอะไรเงี้ย แล้วก็ <laughs> ชนกลุ่มหนึ่งนะคะ ชนกลุ่มหนึ่งก็คือเพื่อนสนิทเค้กนั่นเองนะคะ เค้กก็ขอบคุณคุณเพื่อนมากๆนะคะ ทุกๆคนเลย คือเขาว่ากันว่าเพื่อนเนี่ยเป็นครอบครัวที่เราสามารถเลือกเองได้ แล้วเค้กก็รู้สึกโชคดีที่เค้กมีครอบครัวเล็กๆ แต่ว่าเต็มไปด้วยความจริงใจแล้วก็ความหวังดีเสมอมานะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิต ไม่ว่าจะตอนที่ดีๆแบบนี้ หรือว่าตอนที่แบบ ผีบ้าผีบ้าหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบเพื่อนไม่เคยทิ้งนะคะ ก็ถือเป็นความโชคดี แล้วก็ดีใจมากๆ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่แบบเฮ้ยวันนี้แบบ เค้กมีความสุขเพื่อนก็ยังอยู่ วันที่เค้กทุกข์วันที่เศร้าเพื่อนก็ยังอยู่อะไรอย่างเงี้ยเค้กขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆแหม ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ อีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากๆขอบคุณขอบคุณขอบคุณthank you thank you thank you นะคะ ก็ฝากติดตามผลงานต่อไปด้วยนะคะ แล้วบ๊ายบาย.